สำหรับหยงนะ ไม่ได้สนใจเลยว่าทรัพย์จะสวยหรือไม่สวย ไม่เคยแคร์เลย ทรัพย์จะเป็นยังไงก็ได้ แต่สิ่งสำคัญอย่างเดียวก็คือ เจ้าของนิสัยเป็นยังไงมากกว่า การเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันคือการที่เราลงทุนการตลาดขายให้คุณด้านเวลา ลงทุนด้านเงิน ค่าการตลาด ลงทุนให้คุณ เราไม่ได้อะไรเลย จนกว่าเราจะขายได้ถูกไหมคะ ถึงจะได้ค่านายหน้า ขายไปขายมาสุดท้ายต่อให้มีสัญญายังไงก็ตามอ่ะ คนมันจะโกงอ่ะเขาก็หาวิธีได้หมดแหละเดี๋ยวรอให้สัญญานายหน้าหมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อกัน คำพูดนี้มันจะออกมาจากปากเจ้าของได้หนึ่งก็คือนิสัยเขาเป็นยังไง เขาเป็นคนไม่ได้ซื่อสัตย์ซื่อตรง แทนที่เราทำงานให้เขาเขาก็ควรจะจ่ายตังค์ให้เรา อันนี้เป็นสิ่งเบสิกถูกไหม สองก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่า เราทำงานไม่คุ้มเงินหรือเปล่า เรา มีความรู้ไม่พอหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยว่า 1 ความรู้เราควรจะต้องแน่นในอาชีพในสายงานในหน้าของเราอะเราควรจะต้องเดี๋ยวนี้ความรู้มีมากมายนะคะ คิดว่าหาได้ไม่ยาก และ 2 ก็คือเรา ทำแล้วเราขยันให้เขาเห็นไหม เราพยายามแล้วไหม เราทำแล้วเรารายงานเขาไหม อันนี้ค่ะมันคือการเสริมสร้างความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราโอเคแล้ว เราสกรีนคนตั้งแต่ตอนที่เราคุยกับเขาก่อนจะรับทรัพย์มาขายแล้ว คือหยงสกรีนละเอียดมากนะ ขายทำไม ขายราคาเท่าไหร่ เป็นเจ้าของจริงหรือเปล่า นี่นั่นนู่น ให้รู้ถึงเหตุผลจริงๆ โจทย์จริงๆ ที่ เราจะสามารถตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการได้ไหม แต่อยากให้ขายแต่ไม่รีบ แล้วราคาก็บอกไปแล้วว่าถ้าจะขายช่วงนี้ ราคามันไม่ได้นะ ไม่ลดเลย เราก็อาจจะให้เขา ลองขายเองไปก่อน โอเค ถ้าสวยราคาดี มันก็ขายง่าย แต่คิดดูอีกทีนะว่าคุณค่าของการเป็นนายหน้า มันคือการที่ ก็เพราะว่าเขาขายไม่ได้ไม่ใช่หรอ เขาเลยต้องเอามาให้นายหน้าขายถูกไหม ถ้ามันเป็นทรัพย์ที่หนึ่งสวยราคาถูก เจ้าของขายเองได้เขาจะใช้เราทำไมใช่ไหม เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ทรัพย์ที่ของขายมันจะเป็นทรัพย์แบบเน่าอะ ทรัพย์ที่มันแบบ เหมือนบ้านผีสิงเอยไม่ได้ถมเอยหาหมุดไม่เจอเอยอะไรแบบเนี้ย มันคือคุณค่าของมันก็เลยเป็นศักดิ์ศรีของการเป็นนายหน้าว่า ก็เพราะว่าเขาขายไม่ได้ไง แต่ฉันขายได้ ฉันก็เลยต้องได้ค่านายหน้าเพราะฉะนั้นเรื่องทรัพย์ไม่สวยเนี่ยไม่กลัวเลย แต่กลัวก็คือใจเจ้าของมากกว่า ทรัพย์อะสิ่งของอะ จับไปวางตรงไหนทำอะไรยังไงไม่ถมหญ้ารกอะไรมันทำได้หมดแหละ ใจคนอะถ้ามันคดแต่แรกอะต่อให้ขายได้ต่อให้ สุดท้ายแล้วเราได้ค่านายหน้า แต่ระหว่างทางมันจะเป็นความทุกข์ทรมานในการทำงานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รับซะตั้งแต่แรกดีกว่า เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีคนขายต้องเยอะตั้งแยะถูกไหมคะ ต่อให้มันจะหน้าตาเน่าเฟะแค่ไหนก็ตาม ถ้าราคามันได้การตลาดมันถึง ยังไงมันขายออกอยู่แล้ว